นี้เราจะไปว่ายน้ำกับปลาฉลามแล้วก็ปลากระเบนนะครับ Brother, you know Sunshine Hotel? You know where Sunshine Hotel? โอ้ยอีดอกอยู่ไหนวะ ถึงแล้ว เรามาซื้อทัวร์ที่เพื่อนแนะนำบอกว่ากลุ่มเนี้ยคนน้อยมาตั้งแต่เมื่อคืน สรุปทัวร์ cancel เพราะไม่มีคนเลย เขาก็เลยส่งมาอีกทัวร์ซึ่ง เรือลำนั้นอะฉลามเป็นร้อยเลยอะ แต่เรือเราอะมีประมาณ4ตัวเองอะ มึงให้อะไรเขาแดกเขาถึงไม่มาหา
Don't go nearby other boat.
Oh, okay, sorry. I didn't know that.
You stay nearby our boat.
Okay. ก็เรือมึงไม่มีฉลามอะ <laughs> ไม่เป็นไรเราไม่เจอกันอีกแล้ว ในเมื่อเขาไม่มีโดรนนะครับ เดี๋ยวเฉียงจะวิ่ง ให้รู้ว่าแบบเกาะนี้มันสวยแค่ไหนเป็นมุมโดรน สวยจังเลย เพื่อนใหม่บังคับ กูไม่น่าเจอเพื่อนใหม่เลย ทุกคนอย่ามาพายคายักตอนบ่าย 2แล้วมันร้อนมาก โอ๊ย ไอ้เหี้ยไกลชิบหายต้องไปที่นู่น ใครเป็นคนคิด กูเอง ตอนกลางคืนเวลาเราไปกินข้าวหรือไปฝั่งตรงข้ามอีกหาดอ่ะ มันก็จะมืดประมาณนี้ทุกคน เราด้วยความที่มันก่อสร้างอะไรด้วย ก็ดูน่ากลัว แต่ว่ามันก็ปลอดภัยนะ เดี๋ยวกูให้มอไซค์ผ่านไปก่อนถึงจะพูดคำนี้เต็มปาก คือก็ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่าแก แต่ว่า ก็ปลอดภัยนะ แต่บรรยากาศดูไม่ปลอดภัยหรอก สรุปยังไงก็ไม่รู้ไง